สวัสดีครับ ผมคุงจาก Saraphan Battery นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแสดงนะครับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเจ้า UPS นะครับที่เราจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับใช้ในการสำรองระบบไฟนะครับในพวกคอมพิวเตอร์นะครับสำนักงานหรือว่าคอมพิวเตอร์ PC ตามบ้านทั่วไปนะครับจะลองสาธิตให้ดูนะครับ นะครับอันนี้น็อตตัวแรกนะครับพวงนะครับ กดลงไปนะครับที่ตัวเกี้ยวนะครับ แล้วเอามืองัดออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่านะครับ แล้วก็ขันน็อตออกทั้งสี่ตัวนะครับ เสียง ก็ขันน็อตออกทั้งสี่ตัวนะครับ แล้วก็จับเปิดฝาได้เลยนะครับ เมื่อเราเปิดฝาออกมานะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ไซส์นี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด แอมป์ถึง เก้า แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในรุ่นนี้นะครับใส่ตัวไหนนะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับจะใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สอง ลูกนะครับ ต่ออนุกรมกันอยู่นะครับ เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ในการถอดนะครับ แนะนำในการถอดสายลบก่อนนะครับ แจ็คเสียบลบนะครับ นะครับแจ็คเสียบลบก็แจ็คเสียบบวกนะครับ นะครับ ในแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ที่ใส่มานะครับจะเป็นตัว เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับ ปริมาณแอมป์ที่มากขึ้นนะครับ ก็คือการเก็บไฟได้นานขึ้นนะครับ แต่ในค่าความต่าง เจ็ดจุดห้า หรือ เก้า แอมป์เนี่ยมันต่างกันไม่มากนะครับ ก็เลือกใส่ได้เลย นะครับ เมื่อเราได้แบตเตอรี่ที่จะนำมาเปลี่ยนแล้วนะครับ เราก็ ทำมาการวางนะครับ วางให้เหมือนตำแหน่งเดิมนะครับ จะดีที่สุดนะครับ แล้วก็สามารถนำมาวางนะครับ ในช่องของมันได้เลยนะครับ นะครับมันก็จะลงร่องพอดีนะครับ แล้วก็สามารถใส่นะครับ ได้เลย ใส่ให้สุดนะครับให้แน่นนะครับ นะครับมีล็อกนี้บวกนะครับ ตัวไหน
ไม่รู้ ใช่ครับ
ของห้าตัวนะครับ
เลือดไป
ก็ขันน็อตตัวสุดท้ายนะครับ ตัวด้านฝานะครับ นะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราทำการเช็คดูนะครับว่าไฟแบตเตอรี่นะครับเข้าปกติหรือเปล่านะครับ กดปุ่มได้เลยนะครับ อ่านะครับ นะครับ ตัวจอนะครับก็แสดงสถานะนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ก็คือไฟเต็มนะครับ ตัวนี้ส่วนฝั่งตัวนี้ตัวโหลดก็ยังไม่มีการดึงโหลดไปใช้นะครับ ก็ยังไม่เต็มนะครับ ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ครับขอจบการสาธิตการเปลี่ยนแบตเตอรี่เครื่อง UPS นะครับเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ